Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
กลับมากันต่อใน Minecraft part ที่ 3 แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรา ต่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เราไปตัดต้นไม้มาข้างนอกนะฮะ ก็เก็บของเดี๋ยวเราลงขุดเหมืองกันเลย iron ore เก็บไว้ โอเคตอนนี้มีเสื้อกับรองเท้า2อย่าง อุ้ยลืมมันต้องตกปลาด้วยนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรมันข้างนอกมันมืดแล้วเดี๋ยวผมครับ ครับผม ครับ pickaxe เพิ่ม นะฮะก็จะได้ไปขุด เหมืองกันต่อโอเคคราฟไว้สัก2อันพอ2อันก็คงจะเช้าแล้วแหละ เอาวางไว้อย่างงี้นะฮะโอเคครับ ไป ลุย let's go ยิ่งลึกยิ่งดี นะฮะ ไป ทางนี้อยากไปมากแต่ มันติดลาวา งั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน ไม่เจออะไร ไปก็ไปแต่ทางเดิมนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีชุด ยาหืออุ้ยเจอเห็ด เสียงพลังงานบางอย่าง อุ้ยมันทะลุต่อไปได้ครับ โอเคแต่เราเก็บเห็ดไว้ก่อน เก็บไว้เผื่อมันจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้า เก็บไป โอเค ถามว่าเมื่อไหร่จะได้สร้างบ้าน คงยังไม่ทราบ เมื่อไหร่ที่ของเรา พร้อมนะฮะก็คงจะได้บ้านเร็วๆเนี่ยนะฮะ มันขึ้นมาไม่ได้หรอก เพราะว่า มันสูง ก็บนนี้มันสูงจะขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาไม่ได้ซอมบี้ ซอมบี้เงย ซอมบี้ สับหัว โอเค โอ้ เฮ้ย ว้าเกือบตก จะตะโกนทำไมเนี่ย ตกใจอ่ะ เขาตกใจนิดหน่อยดาบพังแล้วชิปแล้ว มีแสงสว่างอยู่ที่ทางอื่น เดี๋ยวผมปักโอ้โห ข้างบนคงจะเป็น ถ้ำลงมาแล้วขุด หินสีฟ้าๆนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะแต่ก็ขุดเก็บไว้ เอาเลเวล นะขุดต่อไป เร็วๆเร็วๆวันนี้ผมก็ แสดงความยินดีกับการเป็น full screen นะฮะ full screen คืออะไร full screen คืออะไร full screen ก็คือ เหมือนเป็น บริษัท อันนี้ผมคิดเอาเองนะฮะเท่าที่ได้สมัครไปผม full screen ก็คือ เหมือนเป็นบริษัท ย่อยของ YouTube มั้งฮะหรือของอะไรเนี่ยแหละให้เราได้รับสิทธิพิเศษ เวลามีคนติดตามเราเยอะๆหรือคนชมช่องเราเยอะๆก็จะ ได้สิทธิพิเศษก็คือทำปกคลิปนะฮะที่คลิปบางคลิปเขามีปก เอาไว้ใส่เพื่อที่จะได้ชัดเจนต่อคลิปมากขึ้น ไอสัตว์พูดเองงงเอง ยังไง ก็คือมันอำนวยความสะดวกหลายอย่างตั้งชื่อคลิปยาวๆก็ได้นะฮะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่มากไม่มาย โอเคตอนนี้เราได้ฐานเราพอที่จะตั้งตัวขึ้นมาได้แล้วนะฮะโอเคข้างล่างมีซอมบี้ครับ อย่าสบตา เดี๋ยวมีไฟ ข้างนี้ก็มีซอมบี้ซอมบี้ตกน้ำช่างมันนะฮะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยว ผมจะขอไม่ยุ่งเกี่ยว ปล่อยมัน แห่ไป ไอ้นี่คืออะไรอ่ะมันคือดินอะไรสักอย่างใครก็ได้ช่วยบอกผมที ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ชื่อภาษาอังกฤษมันเป็นกาเวล กาเวล กาเวลไม่ใช่กาเร็วนะหรือ ข้างล่างนี่มัน แต่เราลงไปข้างล่าง ไม่กลัว ไม่ได้ดิ ลงไปไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้ทำไม เอาอี pickaxe ตีมัน อ่ะลงไปก็ได้ มีอะไรปะ Hello ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่17แล้วนะฮะลึกพอสมควรครับลึกพอที่จะมาหาเพชรกันนะฮะเพชรก็คือ diamond diamond ดีอย่างไร diamond ก็คือถ้าเราโอ้ ตายแล้ว ลึกลงมากว่าเดิมโอ้โหลาวาเต็มเลยฮะ ยิ่งลงลึกมายิ่งมีลาวามาก แล้วเดี๋ยวนะข่าวร้ายผมจำทางกลับไม่ได้ ให้ตายเถอะ แล้วจะขึ้นไปยังไงนะ จำทางกลับได้ไหมเนี่ย ช่างมันนะไม่เป็นไร ถ้าเราอู้ หล่นมาใส่หัวเลยอ่ะ ตะกี้ผมไปดูเทพโจมานะฮะใครที่ยังไม่เคยได้ดู <laughs> บ้ามากเลยเทพโจ ไม่บ้าเขาไม่บ้าอย่าว่าเขาบ้าเขาไม่ได้เป็นคนบ้านะฮะ เขาเป็นคนที่ ฉลาด เป็นคนที่ฉลาด รู้ทุกอย่าง นะฮะ รู้ทุกเรื่องเลยอะ ปรินิพพานนิพพานอะไรห้ามมีเพศสัมพันธ์ งงเลยอะคืออะไรอะ แล้วเรามายังไงอะ แล้วยังไงไปยังไง โอ้โห งงเต็ก งงเถือกขึ้นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มีทางออกเองแหละตอนนี้เราขุดฐานไปเรื่อยๆ เมื่อสักครู่ดูคลิปท่านออยรอเบเกอร์ที่ว่ามารยาทในการ ชมคลิป มารยาทในการชมคลิป การชมคลิปนี้ เฮ้ย creeper ว่าไงสวัสดีอย่าเข้ามาโอ้โหตองตัวเลย ว่าไงสวัสดี สวัสดีพ่อมึงอะ เดี๋ยวก็ฟันหรอก ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะ หนีมึงไง เอ้ยฉันขึ้นไปด้วยอย่าขึ้นมานะเว้ยกูฟันนะมึง แล้วจะให้กูขึ้นไปไงเนี่ย อ่ะขึ้นไปตาม อันนี้ได้นะฮะตึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึง กำแล้ว ขึ้นไปบนเส้น ขึ้นมา โอ้ โหเกือบตาย เฮ้ยซอมบี้มัน <laughs> ซอมบี้มันขึ้นตามมา โอเคแล้วจะไป เราขึ้นทำไมมันปิ้นออกมา นี่อยู่ดีมันปิ้นออกมาอ๋อ โอ้ ให้ตายเถอะนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย หลงจริงๆนะทำไปเล่นไป ดูคลิปคุณออย มารยาทในการรับชม YouTube นะฮะ ใครที่เป็นเกมเมอร์ หรือคนที่ติดตามผลงานของท่านอื่นบ่อยๆก็จะรู้สึกรำคาญเหมือนกัน คนที่มีการศึกษาเขาจะไม่ทำกันอย่างงี้ เข้าใจ อันดับแรกอะไรอะ อะไรจำไม่ได้อะ แต่ รู้ไม่ถึง5ข้ออะ มารยาทในการฟังก็ ประมาณว่า อย่าบอกตัวเองว่า มึงมาจากไหนเนี่ยมาจากไหน ไม่ต้องบอก เสียงอะไรไม่ต้องบอกว่ามาจากไหน แรกๆก็ดีอยู่หรอกนะ แรกๆก็ดีอะครับ หลังๆมันชักเสี่ยว เพราะจะบอกเขาไปทำไม โอ้โอ้โอ้ โดนน้ำดูดออก ขึ้นไปอีก โอเคเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ไม่ว่ามันจะมีอะไร เพราะผมหาทางออกไม่เจอ ทางออกมันอยู่ไหนวะ โหทรายเหรอ แถบนี้เป็นน้ำหมดเลยอะสงสัยผมหลงทางแน่เลยอะ น้ำอะไรก็ไม่มีแล้วเราจะได้สร้างบ้านกันตอนไหนเนี่ยอยากจะปิดซีรีส์ Minecraft ให้เร็วที่สุดนะ แต่มันก็ เป็นเกมที่สนุก จินตนาการนะฮะ ใครที่เล่น Minecraft อยู่น้องๆบางคนก็เห็นว่าเอ้ยเกมเหี้ยแล้วว่าแม่งปัญญาอ่อนวะ เนาะอย่างนู้นอย่างนี้งั้นเกมบล็อกบล็อกเกมบล็อกบล็อกมันสนุกยังไงวะเกมเลโก้ ก็ต้องลองมาเล่นเองนะฮะแรกๆผมก็เหมือนพวกท่านนี่ฮะแม่งไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน มันเล่นปุ๊บติดเลย รู้เลยอะว่าเป็นยังไงติดเกมอีกรอบนะ โอเคแล้วเราขึ้นมาตรงไหนเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ยใครวะ ใครอะ <laughs> เพื่อนเก่า เฮ้ยชุดทอง นายมาจากไหนอะ เดี๋ยว อยากเล่นน้ำเหรอ ไม่รู้จักแต่วิ่งหนีก่อน ไม่รู้ว่าโผล่มาได้ไงแต่จำทางได้นะฮะว่าผมมาจากทางนี้ แล้วไปโผล่อะไรตรงนั้นวะ <laughs> โอเคเรามีฐานมีหินแตกพอสมควรเราจะใช้หินแตกเนี่ยแหละสร้างบ้าน ใส่ใจอะไหนว่าบ้าน นี่โอ้โหเก่งปะจำทางกลับบ้านได้ เฮ้อ โอ้ เมื่อวานนี้ได้ดูละครครับ ละครตอนหนึ่งครับไม่รู้ว่าละครอะไรช่อง 5หรือช่องไหนนี่แหละ ที่มีโตโน่อะโตโน่แสดงอะไอที่มันอยู่บน เรือ ยอชต์นะฮะ7เรือยอชต์เลย7เรือยอชต์ <laughs> เราจะสร้างบ้าน ตรงไหนดีตรงนี้เลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ บ้านสิ่งที่ควรจะมีคืออะไร 1ประตูใช่ไหมฮะ 2 หลังคา 3 เตียงนอน 4 กระจก กระจกหายังไง เดี๋ยวเราได้รู้กัน 4 กระจก 5 พื้นปูที่นอน ประมาณเนี้ยฮะ บ้าน ก็อยู่ได้แล้วนะฮะ และเราก็จะสร้างบ้านกันตรงนี้เลย นะฮะ ตรงเนี้ยแหละฮะ เดี๋ยวรู้เลยอะว่าบ้านผมจะเป็นยังไง ช้อยที่1ตัวเลือกจะต้องผ่าน อันดับแรก เราต้องมาขุดดิน เพื่ออ้าว เราก็มีอยู่แล้วนี่ว่า ไม่เอา เราจะขุดเพิ่ม โดยการคราฟจอบขุด ไม่ เอา โถเอ้ย เอาไป ผมกดผิด โอเคครับ สร้างสติ๊ก แล้วก็สร้าง shovel <laughs> บัดนอกซอกกราวแท้แล้ว อ่ะ ไป shovel ก็ shovel วะ เอ้า มีไม้เหลือ บ้านไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ พอแค่เป็นบ้านพอ เพราะใน choice มันจะ บ้านก็คือบ้านอะ ไม่สนอะ ขุดตรงเนี้ยแล้วอะ จะทำบ้านตรงเนี้ย เราก็ต้องสร้างฟาร์ม ว่ะ สร้างฟาร์มหมู ฟาร์มหมูมันก็ต้องมีหมูดิ เราต้องไปสร้างบ้าน แถบที่มันมีฟาร์มหมู ตายแล้ว งั้นเราไปหาหมูกันเลยดีกว่า เผื่อมันจะมีแถวนี้นะฮะ โอเค ไป let's get it let's get it หาไปเรื่อยๆครับ โอ้เดี๋ยวเราจำไว้ก่อน ว่าตำแหน่งบ้านเราอยู่ตรงไหน ซ้าย จะมีพิกัดทางด้านซ้ายบนนะฮะ ต้องขออภัยต้องเอามาใช้นะฮะ จะได้จำบ้านได้ จะได้ไม่ยากเกินไป 3 8 5 6 6 3 8 5 2 1 2 โอเคครับ 3 5 8 2 2 1 3 8 5 2 1 2 โอเค 3 8 5 2 1 2 3 8 5 2 1 2 3 8 5 2 1 2 2 8 5 3 1 2 3 8 5 2 1 2 2 8 5 ลิ้นขวด 3 8 5 2 1 2 โอเค หาหมู ทะเลทรายไม่มีหมูแน่นอนนะฮะ เราจะเข้าป่าไปหาหมูกัน ใช้อะไรล่อหมู แครอทนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแครอทเลยว่ะ บ้านก็ยังไม่มี แครอทก็ไม่มี จบแล้วชีวิตมีอะไรเนี่ย 3 8 5 2 1 2 โอเค แถวนี้มันเป็นป่ามืดมิด สงสัยเราต้องเดินเรือแล้วมั้งไปเกาะอื่นดีไหม มันไม่มีหมูนะแถวเนี้ย อุ๊ย นางแมวป่า สัตว์ร้าย Discovery เคยดูประจำบ่อยๆนะฮะ เกมนี้มันน่าจะมีงูนะงูนี่เป็นสัตว์ที่ผมเกลียดมากที่สุดเลย ไม่ชอบเลยตัวอะไรมันเลื้อยๆแล้วมันแบบฉกอ่ะคุณลองนึกสภาพที่มันฉกดิ นะ ผมว่าใครหลายๆคนก็ไม่ชอบอ่ะมันฉกแบบวิบฟึบวึบวึบเดียวอ่ะวึบเดียวแล้วพิษมันร้ายแรงมากถ้ามันกัดเจ็บเหมือนแบบมดเหมือนอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะกลัวนะแต่แม่งโอ้โหบางตัวนี่พิษร้ายแรงมากกัดที บางตัวนี่แม่งพิษ กัดทีนึงอ่ะ นาที2นาทีตายได้เลยอ่ะงู black mamba black mamba งูบ้าอะไรไม่รู้พิษแรงมากเลยอ่ะผมเคยไป search ดูใน Google นะ มันจะเป็นปากมันจะสีดำๆแบบปากสีดำเหมือนงูกิน เหมือนงูกิน กินหมากแต่หมากดำไปหน่อยนะ <laughs> เฮ้ยแล้วหมูกูอยู่ไหนเนี่ย ออดออดหมูหมูออดออด ต้องกระตุกนะฮะภาพมันกระตุกนิดหน่อยเพราะว่าโหลดแมปถัดไป <laughs> แล้ว นู่น คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม You know who I am? You know. Hello. อูดอูดอาอาย หมู หมูจ๋าเราเจอหมูแล้วแล้วก็เจอถ้ำ โอเคครับ เราจะได้ตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้38521อ้าว ไม่เป็นไร ขุดลงไปก่อนที่มันจะมืด บ้านหลังที่2ของเราถ้ำหลังที่2ของเรานะฮะ ขุดไปครับ เอาขอให้แค่ให้มันอยู่ได้ก็พอ ตอนมืด ไม่อะไรมาก กลับมาที่เรื่องงูอุ้ย กลับมาที่เรื่องงูกันต่อนะฮะ งูที่บ้านๆเราก็ จะ มีงู งูเห่าอ่ะงูเห่านี่น่ากลัว แต่ผม งูเห่านี่พิษมีพิษด้วยนะครับจะแผ่แม่แบ้ทุยแม่เบี้ยนะฮะ แผ่แม่เบี้ยออกมาแล้วแบบหัวมันจะแบบนะชูตั้งขึ้น เหมือนคนที่ใส่ วิกแอฟโฟ ซึ่งผ่านการรบมา เกี่ยวส้นตีนเลย ไม่เกี่ยวนะฮะ งูเห่าแล้วมีอะไรงูเขียว งูที่อยู่ตามต้นไม้อะไรเงี้ย เข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยน่ากลัว ชีวิตจริงถ้าผมติดป่านี่ต้อง มึงถ้าเจองูเนี่ยมึงฉกกูเลยให้กูตายให้กูตายไปเลย กูไม่ต่อสู้ กับอะไรทั้งนั้นไม่ต้องต่อสู้กับความมืด ที่เลวร้าย กูได้ตายไปเลย เพราะพอเจองูปุ๊บขาอ่อน ทุกอย่างในชีวิตจบ แค่เจองูอยู่นอกบ้านมองไกลๆแม่งก็ เอาเหอะแม่งเลื้อยแม่งเลื้อย ใจจะวาย โอเคเราขุดแค่นี้พอนะฮะ แล้ว เราจะไปหาแครอทจากไหนวะเอา ทางนี้แม่งเปิดได้อีก แล้วยังไง ปิดสิครับ ปิดแม่งเลย เดี๋ยวดึกๆแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะมา creeper อะไรอย่างเงี้ยระเบิดบึ้มบั้ม จะหาแครอทจากไหน หาแครอทจากไหน ขอกินก่อนแล้วกัน แถวนี้ภูเขาเยอะเนาะน่าขุด น่ามาตั้งถิ่นฐานแถวนี้ แต่ของอยู่ตรงนั้นอะ385 212โอเค แล้วที่อยู่ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจดไว้แล้วกัน จดไว้ไงอะ212503โอเคแล้วมันก็จะกดขึ้นได้อ๋อเย้ฉลาดมาก ได้ความฉลาดมาจากใครครับ ไม่ได้ได้มาจากใครครับหาได้ด้วยตัวเองนะฮะ การศึกษาทำให้คนฉลาดนี่กูเพ้ออะไรของคุณ เฮ้ยจะมืดแล้ว ต้องรีบกลับ ขอขุดถ่าน ชุดนี้ก่อนนะ ไม่ทันแล้ว มันจะมืดแล้วโอ้โหชิบหายแล้วไง มืดไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว เราต้อง อยู่แถวนี้สักพักนึงอะนะ บ้านหลังที่สอง โอเคกันให้เรียบร้อย ฮะ เดี๋ยวมีแขกไม่ได้รับเชิญผ่านมา เดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้แล้วมันจะยุ่ง อ่ะผ่านเข้าไปก่อน ไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้วก็ ถือโอกาสขุดมันตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะขุดลงไป ขุดลงไปเลย นะฮะ งูเรื่องของการเลื้อยอีกเหมือนกันโอ้โห เลื้อยทีนี่แบบ ยังกับ R1 ขับแข่งกันอะ แม่งเลื้อยแบบ หางแบบนะกระชอนฉายไปฉายมา เฮ้ย เห็นแล้วมึงกัดกูเลยมึงกัดกูเลยดีกว่า คุณ ใครที่เคยดูเทพโจ คุณลองเคยคิดไหมว่า คนผมว่าอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะ เทพโจก็คือเหมือนเป็นคนแบบ เล่ร่อนอะเป็นคนเล่ร่อนใครที่ไปดูเทพโจมานะฮะเป็นคนแบบ เป็นคนที่เล่ร่อน ก็จะพูดว่าขอทานก็ได้นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาขอทานเป็นคนขอทานหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะขอทานนะฮะ แต่เป็นคนที่เล่ร่อน ถ้าพูดกันตามตรงๆผมเห็นเขาเป็นแบบ เป็นเหมือนคน สติไม่ดีมั้งครับ แต่เขาฉลาดนะ แต่ก็ไม่น่าเรียกว่าสติไม่ดีหรอกเอายังไงของกูเนี่ยเฮ้ย ก็อย่างนั้นแหละ เทพโจ เทพจริงๆ เทพของเขา คืนนี้เราต้องอยู่ในถ้ำ ที่ไม่มีอะไรเลยขุดมาตั้งนานแล้ว มันจะมีฐานให้กูสัก ชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ วันเสาร์อาทิตย์นี้ นะฮะ อยู่ ก็อยู่ไง จะไปไหนล่ะ ใครจะไปไหนก็นะ บอกกันบ้างช่วงนี้ติดปลั๊กดีเจ ปลั๊กดีเจคืออะไรบางคนยังไม่รู้พี่ที่พี่โพสอะปลั๊กดีเจคืออะไรอะก็คือเหมือนโปรแกรม ฟังเพลงอะเพียงแค่ว่า จะมีคนเป็นดีเจได้ แล้วเอาเพลงที่เปิดอะเอามาจาก YouTube เอามาจาก YouTube อีกที ก็จะมีแชทกันได้นะฮะเป็นตัวการ์ตูนตัวละคร มายืนฟังเพลงกัน ก็จะมีคนมาเยอะแยะมากมายก็จะมาคุยกันก็ประมาณเนี้ยฮะเปิดเพลงถูกใจมีฉาย โอเปอเรเตอร์ดูวิดีโอได้ด้วยนะฮะดูวิดีโอจากใน YouTube ที่เรา เอาไปให้ฟังกันนะฮะก็จะมีอาจจะมีฉายตลกบ้างนะฮะ เกาหลีบ้างนะฮืนฮืนบ้างก็มีนะฮะ ก็หลากหลายรูปแบบครับแล้วแต่จะโพสต์ นะฮะ กี่โมงกี่ลึกเท่าไหร่แล้วเนี่ย37เมเลดิเตีย แปลว่าอะไรวะ ดีที่เรายังมีไม้อยู่โอ้โหแล้วขุดลึกมากแล้วนะเนี่ย มากก็บ้าแล้ว ก็พอสมควร นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไป ที่เดิมนะฮะถ้ามันสว่างแล้ว ตอนนี้มันยังไม่สว่างเดี๋ยวเราครับ ไม้ก่อนแล้วกันดีที่เราตัดต้นไม้มา ไม่งั้นตายแน่ๆเอาของกล่องครับ วางไว้ เอา ถ่าน สร้างไฟเพิ่ม โอเคแค่นี้พอ นอกจากนั้นก็รอให้มันสว่างนะฮะ แล้วก็ขุดต่อไปแต่ทำจอบเพิ่มทำ pickaxe เพิ่ม ไหนๆก็มี iron ore แล้ว ก็ เอ้ยมันต้องเผาก่อนนี่หว่า ลืม ช่างมัน เอา pickaxe พอ pickaxe ธรรมดา เฮ้ <laughs> ขุดต่อไป เรื่อยๆ